ต้นทุนคนเรามันมันไม่เท่ากันจริงๆตั้งแต่เกิดแล้ว ไม่ว่าต้นทุนทางความรู้ทางทรัพย์สินทาง ชื่อเสียง หรืออำนาจเนี่ย แต่ว่าการเป็นอยู่ มันก็เป็นทุนจริงๆแล้วก็เมื่อเรา เริ่มจากคำว่าศูนย์หรือเริ่มจากคำว่า รากหญ้าที่ติดดินเนี่ยกว่าเราจะโผล่ ขึ้นมาได้เนี่ย ชีวิตมันต้องผ่านอะไรมาเยอะหรือต้องโดนเซาะอะไรมาเยอะ แล้วโอกาสมันก็จะน้อยกว่า อย่างคนเวลาเขามีสตังค์ในในกลุ่มของเขาเนี่ย เขาคุยเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านคุยจะไปนั่นต่างประเทศจะซื้อนั่นซื้อนี่เขาคุยไปเขากินไป แล้วก็แย่งกันจ่ายเงินกันอย่างเงี้ย มันมันมีโอกาส ในสังคมนั้นมันจะมีโอกาสที่จะช่วยกันได้มากกว่า แต่พอ รากหญ้า ที่มันไม่มีสังคมที่จะดึงให้เรา ได้หลุดพ้นจากวงจรแห่งความยากลำบากเนี่ย ก็อย่างว่าเพราะถ้ามีเรื่องอะไรถ้าเราไม่มีเงินไม่มีเส้นสายไม่มีฐานะอะไรเนี่ย ก็ว่าไปตาม ตามกติกาเป๊ะเลยแต่ถ้าเรามีเส้นสายมีเงินทองมี อะไรเนี่ยมันก็จะมีก็เขาเรียกผ่อนหนักผ่อนเบาเอาแค่เราเจ็บป่วย ยาก็ยังต่างกันเลย ห้องนอนก็ยังต่างกันหมอก็ยังต่างกันเครื่องมือ การรักษาเนี่ยมันก็มีความต่างกันอันนี้คือความจริงที่เราจะต้องเจอมัน ฉะนั้น ทุกคนอาตมาเข้าใจว่าพยายามหนีความยากจน หนีความลำบากแต่ใครจะหนีพ้นก็ ถือว่าเป็น ความสามารถไปถ้าใครหนีไม่พ้นก็ต้องยอมรับ แต่ยังไงเสียการหาเงินก็ต้องอย่าไปผิดกฎหมายถ้าผิดกฎหมายถึงจะได้เงินมา ชีวิตมันก็ไม่มีความสุขแล้วก็กลายเป็นอาจจะวันหนึ่งเราอาจจะหมดอิสระต้องไปอยู่ในคุกตารางหนักกว่าความยากจนซะอีกนะ